สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่ก็คืออยู่ที่สวนยางนะคะ โอ้ย อยู่สวนยางนะคะ ก็มีบ้านก็ไม่ได้นอนละค่ะ ก็ได้มานอนอยู่ที่ไร่ที่สวนนี่แหละค่ะ เรามันป.4 ไม่ได้จบครู ไม่ได้จบปริญญา เราก็เลยได้นอนอยู่เถียงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าว อุ่นข้าวเย็นนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ จะอุ่นข้าวเย็นนะคะ ที่บ้านก็ไม่ได้นอนบ้านนะคะ มานอนเถียงนะคะ นี่คือข้าวเย็นนะคะ นี่ เราจะอุ่นข้าวเย็นนะคะ อุ่นข้าวเย็นนี้จะจกข้าวนี้นะคะ ใส่มวยแล้วก็นึ่งเหมือนกับข้าวสะข้าวแช่นะ แต่เป็นข้าวเย็นนะคะ นี่นะคะ เขาเรียกว่าข้าวเย็นนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่มวยแบบนี้นะคะ ใส่มวยข้าวก่อนเด้อ จกข้าวใส่มวยก่อนนะคะ จะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าเราอุ่นนะคะ รู้สึกกินเมื่อเที่ยงนี้แข็งมากเลย ข้าวเราแช่ไม่นานนะคะ แช่แค่2 ชั่วโมง กินไม่ได้ต้องอุ่นนะคะ เราจะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทำเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ อุ่นข้าวนะคะ แล้วเราก็ไปนึ่งใหม่นะคะ แล้วข้าวก็จะนิ่มอ่อนนะคะ เหมือนกับข้าวใหม่ เหมือนกับข้าวที่เรานึ่งใหม่เลยนะคะ นี่คือวิธีการอุ่นข้าวนะคะ อุ่นข้าวเหนียวนะคะ อุ่นข้าวเรียกว่าข้าวเย็นนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเย็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ อุ่นข้าวเย็นนะคะ เอาน้ำหม้อนี่ก่อน พอแล้วค้างเราตั้งหม้อนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวที่ เราทำเป็นชิ้นแล้ว ก็จะไปใส่นะคะ นี่คือการอุ่นนึ่งข้าวเย็นนะคะ อุ่นข้าวเย็นนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยควัน อุ้ยหม้อเป็นตะคว่ำจังเลย เดี๋ยว ทำหม้อใหม่ก่อน หม้อคือแข็งใช่ปะ หม้อนึ่งคือแข็งแต่หม้อ เป็นตะกี้ความแต่หม้อ เคียงก็สูงเกินไป โอ้ยคือความคักๆกว่านี้ เอาทำใหม่ทำใหม่ โอ้ยทำใหม่ก่อนทำใหม่ก่อน ต้องเอาต้นนี้ออก โอเค ใช่ใช่ ตอนนั้นก็เอาหินมาตั้งไว้อยู่ไม่รู้มันไปไหน นี่เขาเรียกว่าเคียงนะคะ ไม่ใช่เคียงข้างนะเคียงตั้งหม้อข้าวนะ โอเค เสร็จแล้ว ฝาหม้อแล้วไปไหนล่ะ ใช้ฝาหม้อปิดไว้นะคะ นี่นะคะ อุ่นข้าวเย็นนะคะ กินอยู่ที่เถียงนะคะ ถ้าเราจะอุ่นที่บ้านนะคะมันขึ้นมามันก็มืดเนาะ นี่นะคะเราก็เลยมาอุ่นตอน อยู่ที่เถียงซะนะคะ อุ่นข้าวแล้วเราก็กินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็กรีดยางนะคะ นี่นะคะ ที่อาบน้ำของเราก็คือโอ่งนี่แหละค่ะเย็นมากเลยนะคะน้ำโอ่งนะคะ พอกรีดยางเสร็จแล้วก็อาบน้ำนอนนะคะแล้วก็นอนอยู่ที่เถียงนานี่นะคะ ที่บ้านเราไม่ได้นอนสักคืนเลยนะคะมานอนอยู่ที่เถียงนะคะน้องนาจาก็นอนคนเดียวเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ